โอเคครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะของน้องโอนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้นี่ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ตึงมือ
อืม
ของน้องโอก็ว่าได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนที่ประกบเจอกับกุหลาบดำเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไง
ก็ ไม่ได้ชกกับคนไทยมานานแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ ชกครั้งล่าสุดกับคนไทยน่าจะชกกับรถเหล็ก ก็หลายปีแล้วก่อนน่าจะช่วงโควิด
อืม
ก็ตื่นเต้นครับที่ได้ชกกับคนไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นน่ะสินะ
ศึกสายเลือด
กับคนนี้นี่หนักอกหนักใจไหมหรือว่ายังไงฮะ
ก็เราก็มีการรับมือนะครับการวางแผนกับ เทรนเนอร์ในการซ้อมเราก็ไม่ ได้หนักใจอะไรมากครับ
อืม
ซ้อมตามแผนครับ
ก็ซ้อมตามแผนเพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะฮะกุหลาบดำก็มีชื่อเสียงเรื่องของทางกำปั้นซ้ายนี่หนักหน่วงรุนแรง
ใช่ครับ ใช่เขาไม่ได้มีแค่หมัดซ้ายเขามีเตะขามีศอกด้วยครับ
นะฮะแล้วแผลที่แตกนี่ถามจริงมันเกิดจากอะไรศอกหรือว่าหมัดฮะ
โดนหมัดครับโดนหมัดซ้าย
อ่าฮะ
หมัดซ้ายตรงครับ
โอ้เย็บไปกี่เข็มฮะ
17ครับ
โอ้โห
เพราะว่ามันผมว่ามันน่าจะโดนหมัดแล้วมันน่าจะลึก
อือหือ
เพราะถ้าศอกมันจะเฉือนใช่ไหมครับแต่ว่าหมัดมันน่าจะลึก
ครับ นั่นนะฮะ
ครับ
ตอนเกมในยกแรกคุยกันสักนิดหนึ่งเป็นไงฮะรู้สึกว่า
ก็ในยกแรกก็เราก็พยายามชิงจังหวะนะครับชิงจังหวะเพราะว่ามันเขาเป็นมวยซ้ายกุหลาบดำเป็นมวยซ้ายผมมันเป็นมวยขวาเราก็ต้องพยายามชิงจังหวะกันเพราะซ้ายขวา
อือหือ
ก็ดูเชิงไปก่อนครับยกแรก
อืม เริ่มเข้าทางไหม
ก็หมดยกแรกก็เริ่มเข้าทางครับเพราะว่ายกแรกเราดูว่าจะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าน้องก็ทำให้น้องเขาต้องเปิดเกมหาเราเพราะเราก็เลยเราชกง่ายขึ้น
อืม แต่ยกสองนี้เริ่มชัดเจนขึ้น
ครับ เพราะว่า
เริ่มเข้าทางมากขึ้น
ก็ทีมงานก็วางแผนครับวางแผนเพราะว่าน้องเขาก็มีหมัดอันตรายเราก็ พยายามบล็อกหมัดให้ดีครับ
นะแล้วก็ดูจังหวะการออกแข้งอะไรต่างๆของน้องโอนี่ ออกอาวุธได้กลมกลืนตามที่เราต้องการหมดเลย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็ซ้อมมาหนักนะครับไอ้นี่ก็ประมาณ3 เดือนเพราะว่ามันจะมีรายการที่ชกเดือนมีนาเมื่อกี้แล้วก็ ถอนไปแล้วก็เลื่อนมาชกวันนี้ครับ
ตอนที่ประกบนั้นจริงถามอีกนิดนึงเจอพวกลงดราม่าบ้างไหม
ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าก็พยายามจะไม่สนใจก็พยายามปล่อยผ่านไปครับ
อ่าฮะเราก็มีสมาธิในการซ้อมดีกว่า
ใช่ครับต้องมีสมาธิในการซ้อมเพราะ
นะครับ
เป็นมืออาชีพ
สองยกผ่านไปมั่นใจว่าชนะอย่าง
ก็มั่นใจครับมั่นใจว่าชนะครับ
อือหือยกสามเขาเร่งแล้ว
ก็
ตกใจไหม
ยกสามก็ ทางทีมก็พยายามแบบบอกว่าให้แบบให้เลือกเอาให้ค่อยๆค่อยๆต่อยมีจังหวะค่อยทำ ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายครับ
อือหือแล้วก็
จากด้วยประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาก็เยอะเยอะเหมือนกันครับ
ผ่านศึกมาเยอะ นะฮะก็กลับมาจนได้สำหรับน้องโอที่หลายๆคนรอคอยมาแล้วกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะเราคิดว่าจะต้องมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขอีกไหมสำหรับน้องโอ
มีครับก็มีอยู่ทุกไฟต์แหละครับเพราะว่า พอหมดไฟต์นี้ไปเราก็ต้องไปดูว่า เราพลาดตรงไหนหรือว่าเรามีการ ทำไม่ได้ตรงไหนเราก็ต้องกลับไปปรับปรุงกับทีมอีกเพื่อจะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ
อือหือ
อะไรในตัวของกุหลาบดำที่ทำให้โอหนักใจมากที่สุดครับ
อายุครับอายุที่ห่างกัน <laughs> เพราะว่าน้องเขาก็25นะครับเขาก็ยังมีแบบไฟยังมี ยังแบบ หัวใจเขายังดีหัวใจเขาดีนะครับกุหลาบดำเขาเป็นนักสู้ครับผม
อืม
แต่เหมือนว่าไทม์ไลน์ จะไม่น่าเจอกันได้เขาว่ากันนั้นเนี่ย
แต่ว่า ผมก็อยากพิสูจน์ตรงนี้แหละครับเพราะว่าผมในวัย37ปีย่าง38ผมก็อยากพิสูจน์ให้ทุกคนให้สื่อมวลชนให้ทุกคนแฟนๆทุกคนว่าผม ยังมีใจสู้ผมยังมีไฟในตัวผมยังยืนได้อีกนาน ผมจะยืนจนกว่าลูกชายผมจะเข้าชกในวัน ครับผม
ลูกชายอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ลูกชาย11แล้วครับ
คิดว่าจะอายุ10เท่าไหร่ถึงจะชกวัน
จะให้ สร้างประสบการณ์ก่อน ก็ให้แบบน้ำหนักมันได้ ค่อยๆจะปล่อย
สถิติลูกชายตอนนี้เป็นไงครับ
โอ้ยยังไม่แพ้เลยครับ ยังไม่แพ้เลยสองปีแล้วยังไม่แพ้เลยครับเพราะว่าชกไฟเดียว
ยังไม่แพ้เลยนะครับ
<laughs> สติไฟเดียว
ถ้างั้นครับผมอยากจะย้อนถามโอหน่อยครับว่าสองไฟท์ที่ผ่านมาก็โอเคมันก็
ได้ครับ
เรียกว่าเราแพ้นะ
ใช่ครับ
มันสร้าง Impact มันสร้างแรงสะเทือนในตัวเราอย่างไรบ้างครับ
มันก็มีทำให้แบบสภาพ แบบ ความมั่นใจของเราลดลงนะครับจริงๆครับผมสภาพความมั่นใจของผมลดลงเพราะว่า ผมคิดว่าเอ้ยผมโดนได้หรือเปล่าผมโดนจะโดนหมัดผมจะทนได้หรือเปล่าก็ผมก็เลยแบบว่าถ้ามันไม่โดนจริงๆถ้ามันไม่พลาดแล้วมันไม่โดนจุดจังๆจริงๆผมก็ว่าผมก็อยู่ได้ เพราะว่าทุกคนอยู่แล้วครับเพราะว่าชกมวยเพราะนวมมันเล็กใช่ไหมครับเพราะมันโดนจุดสำคัญอ่ะยังไงมันก็ต้องลงอยู่แล้วคือมันเป็นช่วงจังหวะครับผมมองว่าเป็นช่วงจังหวะมากกว่า
อือหือ
ระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับคาริโลตัวน้องโอคิดว่าใครสร้างความรู้สึกแบบ ใครน่ากลัวมากกว่ากัน
จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะชกกับโจนาธานผมชกแค่แบบยังไม่ถึงยกเลย ยังไม่ถึงยกเลยผมก็เลยมองดูว่า ผมก็ยังอ่านไม่ออกว่าโจนาธานเขามีจุดแข็งแต่ว่าความเร็วเขามีอยู่แล้ว แต่ว่านิโคอ่ะเขามีลูกหนักเพราะว่าผมชกกับเขา ผมโดนอาวุธเขาหนักอาวุธเขาหนักมากครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาไซส์ใหญ่ไง <laughs> เขาใหญ่กว่าเราเยอะ
ในมุมมองของโอเองมองว่าคาริโลเนี่ยถึงแชมป์โลกเลยไหม
มันก็อันนี้มันก็แล้วแต่จังหวะนะครับจริงๆแล้วอ่ะเก่งจริงๆนะจังหวะไม่ดี การแก้เกมไม่ดีมันก็สามารถพลาดกันได้ครับ มันต้องไปดูบนเวทีเนี่ย
สุดท้ายนี้ครับโอ เรากลับมา ก็น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเราได้เยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนครับมีแฟนๆ FC ของคุณรอเชียร์คุณเยอะมากๆมีอะไรอยากจะพูดถึง FC ของคุณบ้างครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนที่ตั้งคำถามให้นะครับแล้วก็ให้ผมได้มีโอกาสมาพูดตรงนี้ ผมในวัย37ย่าง38ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผม ยังมีไฟ ยังจะชกต่อได้แล้วก็ ผมจะกลับไปทวงบัลลังก์ผมคืนผมจะพยายาม แบบ ทำให้มันพัฒนาขึ้นเพื่อกลับไปทวงแชมป์ผมคืนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังเชียร์ยังให้กำลังใจอยู่อย่างล้นหลามขอบคุณมากครับผมก็จะพยายามทำเต็มที่เจอกันไฟหน้าครับ
ขอบคุณมากครับโอ
Big G นะ Pick one นะ Pick one.